เสร็จทีแท่นกลึงนะครับต้าชิง GS 1000นะ6 ฟุตนะครับ6 ฟุตนะ ก็ ทำมาเพื่อใช้งานครับ ถ้าใครอยากได้ก็ ขาย ขายไม่ได้ก็ทำงาน ไม่มีปัญหา ก็บอกไว้ 65,000 ครับ 65,000 เครื่องนี้ซ่อมทุกจุดลูกปืนก็ ตัวเล็กทุกตัว ยกเว้นตัวใหญ่2ตัวไม่ได้เปลี่ยน บูทตัวไหนหลวมทำใหม่หมด ถือโอเค ครับ เดินฟิตกลึงเกลียวนาฬิกาครบ ครับก็ดีไม่กระโดดนะครับไม่กระโดด เกี่ยว ได้หมดครับ ปาดหน้า ไม่ยึกไม่ยัก เฟือง แก้ไขหมด ครับตัวไหนไม่ดีก็ทำใหม่ โอเค ล็อกช้าครับ ทั้งนิดหน่อยไม่มากเท่าไหร่ ตามสภาพครับแท่นระดับไม่ถึงแสน ไฟ มอเตอร์3เฟส3แรง แต่มาใช้แปลงใช้ไฟบ้านนะครับไฟบ้าน ถ้าจะใช้ไฟ3เฟสเหมือนเดิมก็ได้ครับก็ เอาอุปกรณ์ เติมออก ก็ใช้ได้นะครับ ก็แรงนะครับแต่ถ้าเป็นไฟบ้านก็ไม่แรงเท่าที่ควร ก็พอใช้ได้ ในฝาอุปกรณ์ข้างนอกนี้ทำใหม่สร้างใหม่ทั้งหมด ตัวนี้สำหรับเพลายาวนะครับถ้าในเมืองอาจจะไม่ได้ใช้แต่บ้านนอกจำเป็นต้องใช้ ถ้าจับเพลายาวมาปุ๊บเนี่ยเราต้องมีตัวประคองท้าย เพื่อ จะได้ไม่แกว่งเพลาจะได้ไม่แกว่งนะครับ ข้างใน เฟืองนะครับ โอเคครับ นะยังไงสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้จากช่างไพฑูรย์ครับ